ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านพบกับผมปิวิทย์จากช่อง Vind to Go วันนี้จะอยู่ในช่วงรายการแนะนำกับหนึ่งในการ์ตูนที่ผมเพิ่งดูจบไปแบบสดๆร้อนๆแล้ววันนี้ผมเลยอยากมาทำในคลิปแนะนำในคลิปนี้เพราะว่าเป็นหนึ่งในการ์ตูนที่ผมถูกคะยั้นคะยอจากคนคนหนึ่ง <laughs> ที่ทำให้ผมเฮ้ยแต่เธอก็ชอบอยู่แล้วก็มาดูด้วยกันไหมแล้วทำให้ผมรู้สึกอ๋อเรื่องนี้มีความสนุกอย่างนี้เองแล้วผมเข้าใจเลยว่าทำไมการ์ตูนเรื่องนี้ถึงกลายเป็นการ์ตูนที่พลิกยุคสมัยใหม่ของการ์ตูนแนวสาวน้อยเวทมนต์เพราะฉะนั้นผมเลยอยากมาทำในคลิปแนะนำของเรื่องมาโฮโชโจมาโดกะมาจิก้าหรือสาวน้อยเวทมนต์มาโดกะครับทำไมผมมาถึงมาในทำคลิปนี้แบบที่ผมพูดไปเกริ่นไปครับคร่าวๆนั่นก็คือมีเธอคนหนึ่งหรือเธอคนนั้นที่หลายคนอาจรู้จักในคลิปที่ผมทำคลิปไปในช่วงแนะนำของ The Falcon and Winter Soldier หรือ Sam Buck ที่ผมทำคลิปไปแล้วเธอคนนั้นอ่ะมาแนะนำผมว่าเอ้ยสนใจมาโดกะมาจิงก้าเหรอที่จริงผมมาสนใจมาโดกะมาจิงก้ามานานมากๆแล้วตั้งแต่ยุคสมัยของผมเมื่อย้อนไป10 ปีแล้วมาโดกะแม่ง10 ปีแล้วเหรอ คือที่ผมมาอยากสนใจคือตอนที่มาประกาศของ The Movie ภาคใหม่ของมาโดกะมาจิก้าและหลายคน hype กันมาก hype กันแบบ hype แบบสุดๆเลย ผมรู้สึกเฮ้ยมาโดกะภาคที่เราได้ดูเนี่ยมันเป็นยังไงเลยพยายามไปดูในมาโดกะมาจิก้า3ตอนแรกแล้วผมรู้สึกว่า มันยังไม่คลิกเท่าไหร่มันยังไม่คลิกในความรู้สึกของผมนะว่าเอ๊ะมันสนุกยังไงผมยังไม่รู้สึกว่ามันยังไม่คลิกมากผมเลยอ่ะ drop ไปแล้ว drop ไปนานมากๆตั้งแต่มีข่าวของมาโดกะมาจิก้าของประกาศใน The Movie ภาคใหม่ซึ่งหลังจากนั้นผมก็แบบพูดไปแล้วก็รู้สึกว่าเออก็สนใจนะแต่ว่ายังไม่มีอารมณ์ที่จะดูสักทีแล้วเธอคนนั้นก็มาจับไหล่ผมแล้วแบบถ้าสนใจก็มาดูด้วยกันสิ
และเธอคนนั้น ถ้าสนใจก็มาดูด้วยกัน
<laughs> อารมณ์ประมาณนั้นเลยซึ่งก็ล่าไปดูแล้วผมก็ได้ดูของมาโดกะมาจิก้าในเวอร์ชั่นของสรุปเนื้อเรื่องก็คือเป็นสรุปเนื้อเรื่องอารมณ์แบบว่าเป็น The Movie 3ภาคมาโดกะมาจิก้าแบบ The Movie 3ภาคที่เป็นเอาเนื้อเรื่องจากทีวีซีรีส์ทั้ง12ตอนของมาโดกะมาจิก้ามาเป็นสรุปเป็น The Movie 3ภาคและมีการเติมแต่เนื้อเรื่องและก็มีการทำฉากใหม่ๆทำฉากแอคชั่นใหม่ๆการเล่าเรื่องให้มันเข้าใจและกระชับมากขึ้นผมรู้สึกเฮ้ยสนุกและชื่นชอบมากยิ่งเพราะว่าผมดูเวอร์ชันนั้นผมรู้สึกอ๋อเนื้อเรื่องมันเป็น1 2 3 4อย่างนี้และทำไมเนื้อเรื่องมันกลายเป็นอย่างนั้นก่อนอื่นก่อนนั้นต้องพูดก่อนเลยนะเผื่อบางคนไม่เคยดูซีรีส์มาโดกะมาจิก้าแล้วผมบอกว่ามันเป็นยุคสมัยเพราะว่าเรื่องมาโดกะมาจิก้านั้นเป็นเรื่องสาวน้อยเวทมนต์ที่แหกขนบธรรมเนียมอันนี้คือต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่แหกขนบธรรมเนียมเรื่องแรกๆทั้งในเรื่องคอนเซ็ปต์ต่างๆเรื่องการใช้อาวุธของแนวสาวน้อยเวทมนต์ที่ค่อนข้างเป็นแหกแบบในแนวที่ว่าค่อนข้างใช้แนว
แหกขนบธรรมเนียม
physical มากกว่าพลังตุ้มตามเพราะปกติแล้วพลังของสาวน้อยเวทมนต์เนี่ยจะเป็นพลังที่แบบอารมณ์ตุ้มตามปล่อยลำแสงอะปล่อย beam อะซึ่งอันเนี้ยมันตรงข้ามกันมันค่อนข้างที่ใช้อาวุธที่เป็น physical ค่อนข้างเป็นอาวุธที่แบบทั่วไปเหมือนที่คุณเห็นในหน้าจอตอนนี้อาวุธแต่ละคนในของสาวน้อยเวทมนต์ของเรื่องในเรื่องมาโดกะเนี่ยค่อนข้างจะ physical มากๆและยิ่งอย่างโฮมุระอย่างที่เป็นน้องคนที่หัวดำคนเนี้ยค่อนข้างใช้อาวุธที่เป็นแบบจากโลกความเป็นจริงซะเยอะ ทุกคนอาจจะเห็นเนาะว่าโอ้โหของน้องเนี่ยค่อนข้างเป็นแบบ realistic แต่เพราะอะไรไปค้นหาเองในเรื่องราวนะครับมันมีการบอกในเรื่องราวอยู่ว่าโฮมุระถึงใช้อาวุธแบบนี้ในโลกของสาวน้อยเวทมนต์นะครับหรือตัวละครอื่นๆที่ไม่ถึงต้องใช้อาวุธนี้ลองไปดูกันได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นเรื่องสาวน้อยเวทมนต์แรกๆที่มีความ dark ในเข้มข้นสูงมาก และเนื้อเรื่องต่างๆที่ค่อนข้างเข้มข้นมากๆเพราะในเรื่องช่วงแรกเนี่ยผมรู้สึกว่ามาโดกะมาจิก้าเนี่ยผมย้อนกลับไปดูในเวอร์ชัน Netflix อีกทีที่มันเป็นซีรีส์ในเวอร์ชันเก่าที่ลงใน Netflix ด้วยผมก็เลยย้อนไปดูในเวอร์ชันแรกแล้วก็มาดูสรุปเนื้อเรื่องอีกทีเพราะผมมาดูสรุปเนื้อเรื่องในวีสามภาคก่อนผมเลยกลับไปย้อนดูซีรีส์อีกครั้งของมาโดกะมาจิก้าทำให้ผมเข้าใจมากขึ้นว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองทำไมมันถึงเกิดเรื่องอย่างนี้ทำไมมันเกิดเรื่องอย่างนั้นและทำให้เข้าใจมากขึ้นว่าอันนี้ผมพูดเป็น
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
guideline หนึ่งแต่ว่าไม่ใช่การ spoil มากนะครับว่าเรื่องมาโดกะมาจิงก้าเนี่ยค่อนข้างเล่นมิติและเวลาพอสมควรเลยอารมณ์เหมือนแบบว่าถ้าใครชอบเหมือน Avengers Endgame จะมีตัวละครในกลุ่มนี้แหละที่ผมก็พูดชื่อไปไม่เกี้สักคนหนึ่งที่จะไปเกี่ยวกับพลังกาลเวลาเพราะฉะนั้นมันเลยมีการแตกแขนงของไทม์ไลน์ที่เป็นในรูปแบบต่างๆและทำให้รู้สึกว่ามัน dark ตั้งแต่ตรงนี้แหละครับเพราะว่าพูดตรงๆเลยว่าเรื่องมาโดกะมันจิก้าเนี่ยเป็นเรื่องที่เข้มข้นในเรื่องสูงเพราะว่าการเป็นสาวน้อยเวทมนต์มันมีการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมมันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันต้องแลกกลับมาแล้วการต่อสู้ที่เราคิดว่าเฮ้ยมันคือการต่อสู้เหมือนสัตว์ประหลาดทั่วๆไปที่เราเห็นในเรื่องสาวน้อยเวทมนต์หลายๆเรื่องอย่างเช่นแม่มดน้อยโดเรมีหรือพิธีเกียวพิธีเกียวไม่รู้จะนับว่าเป็นสาวน้อยเวทมนต์ก็กึ่งๆกันเป็นสาวน้อยเวทมนต์ที่สู้กับสัตว์ประหลาดแบบดอกแดกไปแต่ว่าเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะการสู้ของมาโดกะเนี่ยคือสาวน้อยเวทมนต์สู้กับแม่มดมันก็มีอะไรที่ซ่อนอยู่เหมือนกันของเรื่องราวที่สาวน้อยเวทมนต์สู้กับเหล่าแม่มดดีและแม้แต่ตัวของไอสัตว์อัญเชิญที่มันมอบพลังให้อย่างเคียวเบเนี่ยมันก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังที่น่าสนใจและมีความรู้สึกว่าหลายคนเกลียดมันมากทั้งเกลียดและก็เฉยๆกับมันในของผมเนี่ยผมอยู่ในระดับที่ว่าเข้าใจมันทำไมถึงมันเป็นอย่างนี้ทำไมหลายคนถึงเกลียดผมเข้าใจมันได้แต่ว่าถามว่าผมถึงขั้นเกลียดมันไหมแบบโอ้โหเห็นมาปุ๊บอยากเอาปืนยิงทิ้งอ่ะถือว่าถึงขั้นนั้นไหมผมไม่ได้ถึงขั้นนั้นแต่ว่าเข้าใจจริงอะเคียวเบมันเป็นตัวละครที่ถ้าพูดแบบในอุปลักษณ์นิสัยของมันอะมันเป็นตัวละครที่ว่าตัวละครขวานผ่าซากนั่นก็คือพูดอะไรตรงๆแต่ถ้ามึงไม่ถามกูกูไม่ตอบนะนั่นก็คือจริงๆของเคียวเบคือเคียวเบมันมีหน้าที่อย่างเดียวก็คือหน้าที่ของมันคืออ่ะเจอสากันเนี่ยเป็นสาวน้อยเวทมนต์สิจ้าแต่ไม่บอกผลที่ผลเสียของการเป็นสาวน้อยเวทมนต์นะนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นนะผมเลยบอกเลยว่าตัวเคียวเบเนี่ยมันเป็นตัวละครสาวผ่าซากคือถ้ากูไม่ถามและพอพูดตรงถ้าเราไม่ถามแล้วแบบพอเราเป็นสาวน้อยเวทมนต์แล้วพอไปถามความจริงกับเคียวเบปุ๊บเนื้อเรื่องมันเลย
เจอจากเป็นสาวน้อยมัน
dark นั่นแหละครับเพราะว่าในเรื่องราวเนี่ยการเป็นสาวน้อยเวทมนต์มันมี element หรือความสำคัญในเรื่องเยอะมากๆและทำให้เกิดเรื่องดราม่าต่างๆที่อยู่ในเรื่องราวบอกไว้ก่อนนะครับว่าเรื่องสาวน้อยเวทมนต์มาโดกะมันไม่ใช่เรื่องที่สดใสเลยนะมันค่อนข้างมีความ dark ในเรื่องถามว่าปวดตับไหมสำหรับผมไม่ได้ปวดตับมาแต่บางคนอาจจะปวดตับเพราะว่าความเข้มข้นของเนื้อเรื่องของสาวน้อยเวทมนต์มาโดกะเนี่ยมันเจาะในเรื่องความเป็นมนุษย์ความเป็นมนุษย์เนี่ยมันเป็น สิ่งที่มันเข้าถึงยากและแล้วก็การเข้าถึงจิตใจของคนด้วย ซึ่งถามว่าเรื่องพวกนี้เราเคยเห็นจากเรื่องอะไรบ้างผมยกตัวอย่างเช่นอีวาเกเลียนอีวาเกเลียนทุกคนอาจจะเข้าใจ คือถ้าพูดตรงๆนะสาวน้อยมาโดกะก็เหมือนกับอีวาเกเลียนที่มันเปลี่ยนยุคสมัยของเรื่อง Super Robot เพราะว่า Super Robot เนี่ยมันก็จะเหมือนเล่นเมื่อก่อนคือจะเป็นเรื่องแบบหุ่นอภินิหารต่างๆ แต่ว่าไม่เคยเรื่องเจาะว่าเฮ้ยการที่เด็กคนหนึ่งต้องแบกรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่เนี่ยมันต้องเกิดขึ้นอะไรบ้างก็เหมือนอีวาเกเลียนที่มันเหมือนชินจิที่ไปขับหุ่นอีวาเกเลียนที่เป็นหุ่นยนต์ยักษ์อะไรพวกนี้ถึงเราจะรู้ว่ามันก็เป็นเทวทูตนะช่างมันเหมือนกันอย่างเรื่องสาวน้อยมาโดกะก็คือเฮ้ยคือคุณมีพลังที่ยิ่งใหญ่คุณต้องแบกรับอะไรบ้างในการเป็นสาวน้อยเวทมนต์และการต่อสู้ของสาวน้อยเวทมนต์ที่สู้กับแม่มดมันก็มีตื้นลึกหนาบางที่พูดเลยว่ามันโอ้โหพอเปิดเผยมาก็ หนักหนักหน่วงมากๆเพราะฉะนั้นเลยบอกเลยว่าแบบ บอกเลยว่าเตรียมใจไว้ก่อนนะครับว่าเรื่องเนี้ยหนักหนักมากๆสำหรับบางคนที่เตรียมใจไม่พร้อมหรือการ์ตูนแนวเนี้ยพูดตรงเข้าถึงยากไหมเข้าถึงยากเพราะว่าแต่ถามว่ามันสนุกมากไหมผมพูดตรงสนุกมากเพราะว่าถ้าเราตัดในเรื่องที่มัน dark หรือเข้มข้นในเรื่องราวที่มีความเป็นมนุษย์ของเรื่องสาวน้อยเวทมนต์มาโดกะเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมต้องชื่นชมเลยคือฉากแอคชั่นสนุกมากๆฉากแอคชั่นโคตรสนุกเลยเพราะว่าด้วยความที่อาวุธของสาวน้อยเวทมนต์ในเรื่องมาโดกะเนี่ยเป็นอาวุธที่เป็น physical ซะเยอะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นฉากบู๊ที่มันชัดเจนและแบบการใช้อาวุธที่แบบ ได้ใจอ่ะแล้วก็มีการใช้เวทมนต์นิดๆหน่อยๆเพื่อเป็นความว่าเฮ้ยนี่เราก็เป็นสาวน้อยเวทมนต์นะจ๊ะแต่ว่าอาวุธส่วนใหญ่เราก็เป็น physical อย่างเป็นดาบหอกปืนระเบิดธนูเนี่ยมีแค่มาโดกะแค่นั้นน่ะที่มีอาวุธที่ค่อนข้างเป็นสาวน้อยเวทมนต์จ๋าๆจริงๆแต่คนอื่นเนี่ยอาวุธโอ้ยหลายคนเนี่ยอย่างที่เราเห็นเนี่ยโหเป็นหอกบ้างเป็นดาบคาตานะบ้างเป็นปืนบ้างอย่างน้องโฮมุระก็ใช้อาวุธที่เป็นแบบโลกความจริงซะเยอะเลยเพราะฉะนั้นนั่นแหละครับมันเลยแบบการ combat มันดีมากผมเลยขอชื่นชมของซีโอด้วยเกือบลืมไปซีโอที่รับผิดชอบของมาโดกะทุกภาคเน้นไว้เลยว่าทุกภาคนั่นก็คือซีโอชาร์ปซีโอนี้เป็นซีโอเก่าแก่และเป็นซีโอที่อยู่มาอย่างยาวนานมากๆเรื่องที่ดังๆของซีโอชาร์ปผมยกตัวอย่างสักหนึ่งเรื่องคือบาเกะโมโนคาตาริแล้วก็ดูแลเรื่องสาวน้อยมาโดกะทุกภาคหรือแบบที่ผมขึ้นนะตอนนี้ทุกคนอาจจะคุ้นไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งของซีโอชาร์ปบอกเลยว่าซีโอนี้ทำผลงานดีมากๆแล้วยิ่งถ้าใครได้ดูแบบมาโดกะแบบผมไปดูเวอร์ชันเก่านะก็ทำได้ดีมากๆในรูปแบบทีวีซีรีส์แต่รูปแบบที่เป็นสรุปเนื้อเรื่องแล้วเป็น The Movie ไตรภาคทั้ง3ภาคเนี่ยโอ้โห ดีมากๆผมเลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไม The Movie ที่4ผมเรียกของ The Movie ที่4นะเพราะว่าดูแล้วมันคือการต่อเนื่องกันเลย The Movie ที่4ที่หลายคนรอภาคนี้มานานมากเกือบนับ8ปีหลังจากจบของมาโดกะมาจิก้า The Movie ที่3ไปในปี 2013 แล้วนี่ก็ผ่านมาแบบ8ปีแล้วอ่ะแล้วก็เป็นการฉลองครบรอบ10ปีของมาโดกะมาจิก้าด้วยซึ่งมันก็อารมณ์เหมือนคนที่รออีวาเกเลียน 3.0 บวก 1.0 ที่ผมพูดตรงๆตอนนี้ถ้าผมลงเนี่ยเรื่องอีวาเกเลียน 3.0 บวก 1.0 ก็น่าจะเข้าในของ Amazon Prime ไปแล้วก็ไปดูกันได้นะครับซึ่งก็เหมือนกันเลยคือทุกคนอ่ะไปอีวาทุกคนก็รอเรื่องนี้แบบเฮ้ยเมื่อไหร่ภาค 3.0 บวก 1.0 นี่มันจะมาสักทีกับเรื่องนี้เพราะว่าคือบทสรุปของเรื่องราวของอีวาเกเลียนในจักรวาลของ Rebuild นะครับซึ่งก็เหมือนกันของมาโดกะมาจิก้าที่คนรอภาคเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะเป็นจุดจบของมาโดกะมาจิก้าไหมเพราะว่าพูดตรงๆหลังจากเนี่ยคือ The Movie มันคือการสรุปเนื้อเรื่องของทีวีซีรีส์จบภายใน3ภาคแต่ต่อจากเนี่ยมันคือสิ่งที่เรียกว่าสิ่งให ใหม่จริงๆของเรื่องมาโดกะมาจิกะหลายคนเลยจับตามองว่าเฮ้ยภาคเนี้ยมันจะเป็นยังไงต่อไปกับเรื่องราวที่มันทิ้งปมไว้ใน The Movie ที่ 3 คนเลยสนใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะแต่ผมแบบที่ผมพูดไปว่าเรื่องมาโดกะมาจิกะเนี่ยที่มันเกิดขึ้นแล้วมันมีเรื่องที่ยืดยาวเยอะแบบนี้นะมันเพราะมันไม่ใช่เรื่องสาวน้อยไม่ปกติมันมีการเล่าเรื่องของมิติและเวลาด้วยเพราะฉะนั้นนะพอมาเล่าเรื่องมิติแล้วเวลาปุ๊บมันมีการแตกแขนงของเส้นไทม์ไลน์ที่แตกแขนงไปเรื่อยๆทำให้เรื่องนี้มีจักรวาลเสริมเยอะแยะมากมายทั้งจักรวาลที่เป็นเกมทั้งจักรวาลที่เป็นภาคแยกหรือภาค spin-off ต่างๆหรือที่ทุกคนหลายๆคนเรียกว่าภาคมากิอาอีกภาคหนึ่งหรือภาค spin-off ของสาวน้อยเวทมนต์มาโดกะนั่นแหละครับผมบอกเลยว่าสาวน้อยเวทมนต์มาโดกะมันเลยมี potential หรือความสามารถที่มันแตกแขนงได้เยอะมากเพราะว่าการที่มันเล่นเรื่องไทม์ไลน์นี่แหละทำให้ผมพูดตรงมาโดกะเนี่ยพอจบเนื้อจักรวาลหลักปุ๊บจักรวาลเสริมก็ยังเดินหน้าไปอีกเยอะแยะมากมายบอกเลยว่าเรื่องนี้ก็อยู่กันไปยาวๆครับแต่ผมก็พอเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าสนใจแล้วรู้สึกว่าอยากติดตามต่อไปเรื่อยๆกับเรื่องสาวน้อยเวทมนต์มาโดกะนะครับแล้วบอกเลยว่าเรื่องนี้สนุกจริงๆไม่อยากให้คนพลาดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากดูมาโฮโชโจมาโดกะมาจิก้าแบบถูกลิขสิทธิ์ก็สามารถดูได้ผ่านทาง Netflix นะครับในรูปแบบของทีวีซีรีส์นะครับส่วน The Movie ไตรภาคที่เป็นเนื้อเรื่องที่สรุปทีวีซีรีส์ที่เป็น The Movie ทั้ง 3 ภาคก็รอไปกันก่อนนะครับไม่แน่อาจจะมาตอนช่วงของมาโดกะมาจิก้าใน The Movie ที่ 4 ก็เป็นไปได้นะครับส่วนในเรื่องของจักรวาลเสริมต่างๆของมาโดกะมาจิก้าในของ Magic Record มาโฮโชโจมาโดกะมาจิงก้าก็สามารถดูได้ผ่านทาง AIS Play Bilibili และก็ถ้าจำไม่ผิดมีของ iQIYI ด้วยนะครับก็รอไปหากันได้ใน3ช่องทางนี้ของเรื่อง Magic Record มาโฮโชโจมาโดกะมาจิงก้านะครับหรือเรียกสั้นๆคือมาโดกะมากิอาก็ได้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กันถ้าใครติดตามข่าวสารหนังเพเพการ์ตูนก็สามารถติดตามได้ผ่านทางเพจโอตาคุแกงเซอร์ไทยแลนด์นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้ถ้าใครมีความประทับใจของเรื่องมาโดกะในภาคไหนบ้างก็สามารถพิมพ์ได้ในใต้คอมเมนต์นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้หยุดหยุดลืมพูดไปว่ามาโดกะมาจิก้านั้นก็มีรูปแบบของหนังสือการ์ตูนด้วยเหมือนกันในรูปแบบของรูปเล่มก็สามารถซื้อได้ของเรื่องมาโดกะมาจิก้าในรูปแบบของหนังสือการ์ตูนผ่านทางสยามอินเตอร์คอมิกนะครับไปซื้อกันได้นะครับผมมาเพิ่มเติมแค่นี้กันเนาะโอเคไปสู่ช่วงท้ายต่อ 1 2 ตึ๊บตึ๊บขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้และจุดนี้ขอบคุณและบายครับ